สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยข่าวที่สองของวันนี้ครับก็มาเริ่มกันที่เมือง Vuhledar โดยมีคลิปขบวนยานเกราะและก็รถถังของทางรัสเซียกลุ่มใหญ่ในพื้นที่ใกล้กับเมือง Vuhledar จากการรายงานของทางฝั่งยูเครนนะครับกองกำลังกลุ่มนี้ของทางรัสเซียน่าจะรับคำสั่งให้เข้าตีเมือง Vuhledar โดยในขบวนของทหารรัสเซียครับก็มีทั้งรถถังยานรบทหารราบยานเกราะลำเลียงพลโดยขบวนทหารรัสเซียกลุ่มนี้ครับถูกระดมยิงจากปืนใหญ่ของทางฝั่งยูเครนจากการโจมตีที่เกิดขึ้นทั้งหมดมีการรายงานว่าพาหนะของทางรัสเซียอย่างน้อย สามสิบเอ็ด คันถูกทำลายจากการต่อสู้มีทั้งรถถังหลักอย่าง ที เจ็ดสิบสอง บี สาม ที แปดสิบ บี วี เอ็ม รวมๆกันแล้วประมาณ สิบห้า คัน นอกจากนี้ครับยังมียานรบทหารราบอย่างตระกูล บี เอ็ม พี ถูกทำลายประมาณ สิบสอง คัน และยังมียานเกราะลำเลียงพลอย่าง เอ็ม ที แอล บี ถูกทำลายอีก สอง คัน รวมถึงรถที่ใช้ทางวิศวกรรมโดยการโจมตีเพื่อทำลายขบวนรถถังยานเกราะของทางรัสเซียในครั้งนี้ทางยูเครนนะครับใช้การประสานงานจากหลายกองพลเพื่อสนับสนุนการรบซึ่งกันและกันและสามารถจัดการขบวนรถของทางรัสเซียได้โดยการโจมตีในครั้งนี้ครับประกอบไปด้วยกองพลที่ เจ็ดสิบสอง กองพลปืนใหญ่ที่ ห้าสิบห้า และกองพลนาวิกโยธินที่ สามสิบห้า โดยภารกิจบุกยึดเมือง Vuhledar ของทางรัสเซียนั้นเริ่มขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ทางรัสเซียนะครับได้มีการส่งหน่วยรบเนี่ยเข้ามาบุกอยู่หลายหน่วยแต่การลุกคืบเนี่ยมันก็ไม่ค่อยก้าวหน้ามากนักโดยตอนนั้นครับทางรัสเซียสามารถยึดหมู่บ้านปาลิฟกาทางตอนใต้ของ Vuhledar เอาไว้ได้แต่การที่จะเข้าตีเมือง Vuhledar มันก็ไม่ง่ายครับเนื่องจากว่าเมือง Vuhledar นะครับเป็นนิคมที่ตั้งอยู่บนเนินเขาชัยภูมิฝ่ายตั้งรับเนี่ยจึงได้เปรียบฝ่ายที่บุกขึ้นไปพอสมควรทำให้การลุกคืบช่วงนั้นของทางรัสเซียต้องชะงักลงทำได้เพียงแค่ตึงกำลังเอาไว้ และในช่วงเวลาไม่นานมานี้ครับทางรัสเซียเพิ่งจะกลับมาเริ่มปฏิบัติการบุกเมือง Vuhledar อีกครั้งหนึ่งและจะเห็นแผนที่การลุกคืบของทางฝั่งรัสเซียนะครับทางรัสเซียเนี่ยค่อยๆที่จะลุกคืบทั้งทางเหนือและก็ทางใต้ของบักมุดค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับเพื่อตัดเส้นทางสำหรับการส่งกำลังบำรุงของทางยูเครนนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆนำเสนอครับขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ